สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้าน้าอานะครับ แล้วก็ผู้ติดตามนะครับ พี่เจมส์นะครับ ในทุกๆช่องทางนะครับ วันนี้พี่เจมส์ขออนุญาตมานำเสนอรถหนึ่งคันนะครับ ใครกำลังมองหารถ 40 แรงนะครับ ค่อนข้างไปทางใหม่สวยๆ สภาพเดิมๆนะคุณผู้ชมคันนี้นะ คันนี้ปี 66เลยทำงานเพียงแค่ 300 ชั่วโมงเองคุณผู้ชมนะครับ สวยๆนะเส้นสายสวยๆสีสันสวยๆนะคุณผู้ชมนะ ปากใบแดงเขาก็เดิมๆนะคุณผู้ชมชุดคงชุดคานเขาคันนี้อากาศหน้ามีให้เรียบร้อยนะครับ ตัวแล้วก็สีสันสวยๆนะคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะเลื่อมๆฉ่ำๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมรถมือสองโอเคนะคุณผู้ชมคันนี้ถือว่าสวยอ่ะ นิยามคำว่าสวยได้นะครับเนี่ย40 แรงเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับระบายความร้อนได้น้ำ3สูบ4จังหวะป้ายติ๊กเกอร์เขาก็ยังโอเคนะคุณผู้ชมนะไดเดยเอยนะครับเขาก็ยังเดิมๆอยู่นะครับนะรอยมงรอยมาร์คซุซีนต่างๆนะคุณผู้ชมนะ กระทงกระทะนะคุณผู้ชมนะครับมาร์คเดิมโรงงานก็ยังอยู่ครบทุกจุดคุณผู้ชมคันนี้สวยๆสีสันสวยๆนะคุณผู้ชมนะคันนี้มาดูฝั่งคนขับกันนะครับก็โอเคนะไม่ได้ขี้ลำขี้เหร่เนี่ยสีเดิมคุณผู้ชมสีเดิมเบาะสวย เบาะสวยด้านหลังชนแบบนี้คุณผู้ชมนะครับไม่ต้องไปเก็บสีมันแบบนี้นะครับแบบนี้สวยแล้วนะครับวางอุปกรณ์เฉยๆนะครับคุณผู้ชมรถมือสองธรรมชาติเขาครับมาดูยางหลังกันโอ้โหเหลือเยอะนะคุณผู้ชมนะมันไม่ได้ว่าธรรมดานะคุณผู้ชมเหลือเยอะเนี่ยคันนี้ก็แบบมีติดกาด มีติดเขาเรียกเวทคุณผู้ชมเวทถ่วงล้อให้นะจากเจ้าของเก่าเขาติดมาคุณผู้ชมโอ้โหไปซื้อนี่มหาศาลนะคุณผู้ชมนะ ข้อดีคือเอาไว้ถ่วงรถคุณผู้ชมนะครับทำให้รถมีความสมดุลยิ่งขึ้นนะมาชมชุดหลังกันนะครับ โอ้งามนะครับงามงามนะครับถือ ใช้คำว่างามได้เลยนะครับเพราะคือมันเดิมๆคุณผู้ชมนะ เดิมๆมาร์กเมิร์กนะครับเดิมๆหมดนะครับสีสันนี่กล่องเครื่องมือเขาก็โอเคนะครับ อันนี้ทะเบียนเดิมลพบุรีนะ สวยๆนะคุณผู้ชมกล่องเครื่องมือก็โอเคนะครับพวกนี้เดิมหมดเนี่ยหัวน็อตยังใสๆอยู่เลยคุณผู้ชม หัวน็อตยังใสอยู่เลยนะครับคันนี้มาดูยางฝั่งนี้กันก็สินเสมอกันละคุณผู้ชมสวยนะครับทั้งยางหน้ายางหลังนะคุณผู้ชมนะก็เจมก็เกิดว่าคันนี้มีเวทถ่วงให้ด้วยนี่ครับโอ้ไปหาซื้อมหาศาลคุณผู้ชมนะครับราคานี่ค่อนข้างแรงอยู่นะคุณผู้ชมนะนี่มีมาให้แล้วคุณผู้ชมนะครับของแท้เขานะครับสวยๆเลย สวยๆนะครับมาดูฝั่งนี้กันนะ โอเคนะคุณผู้ชมนะไม่ได้ว่าขี้ล้ำขี้เหร่หรอกคุณผู้ชมถือว่างามเลยแหละคันนี้ สวยๆนะครับนี่ มาร์คเดิมโรงงานยังอยู่ครบนะครับคันนี้ปี66นะครับ ไอเจมขายจักบาทเนาะไอเจมนะครับใส่ได้อีหยังแน่นะครับอุปกรณ์นะครับนะอุปกรณ์เป็นใบมีดดันดินหน้านะคุณผู้ชมนะแล้วก็เป็นผานสี่ให้ผานบุกเบิกคุณผู้ชมผานสี่หรืออยากได้ผานพวนนะก็แลกค่ะไม่มีมูลค่านะคุณผู้ชมนะครับอยากได้ผานบุกหรืออยากได้ผานพวนแลกได้คุณผู้ชมเปลี่ยนกันนะครับยกเว้นตัดหญ้านะแต่ตัดหญ้านี่ต้องเพิ่มตังค์นะคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าตัดหญ้ามันเป็นของใหม่คุณผู้ชมนะ คันนี้ใบดันกับผาน4เดี๋ยวพี่เจมส์พาชมเส้นสายข้างบนคุณผู้ชม นี่เดิมๆเขานะเลื่อมๆฉ่ำๆนะมือสองนะคุณผู้ชมนะ ใครบอกได้40แรงค่อนข้างไปทางใหม่ ก็ทักมาหาพี่เจมส์ได้นะครับเบอร์ดูพี่เจมส์083นะครับ5388071คันนี้ 419,000 บาทนะครับ pattern เขานะครับใบดันกับผาน4คุณผู้ชมนะครับถูกอกถูกใจคันนี้ก็เบอร์โทรพี่เจมส์นะครับ083 538 8071ย้ำอีกครั้งนะครับร้านจริงส่งจริงคุณผู้ชมนะครับตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วคุณผู้ชมนะครับนะขอบคุณคุณผู้ชมที่สนับสนุนนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ40แรง ตัวท็อป 419,000 บาทใบดันผาน4ขอบคุณมากครับ